สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
จ้า
สวัสดีค่ะ
รวยไม่เลิกนะคะ
ค่ะ
แนนพารวยนะคะ
ค่ะ
ค่ะ เป็นไงไอ้เนี่ยเข้ามากี่งวดแล้วนะ7 งวดใช่ไหมคะ
7 งวดหลุดไป1 งวดค่ะ เข้า6 งวดค่ะ
อ๋อค่ะ อยู่ที่ไหนนะคะ เนี่ยอยู่ที่ไหนนะ
คุณป้าใจดีทางเมืองเหนือก่อนกันแล้วกัน
อ๋อคุณป้าใจดี
เดี๋ยวเลขเข้าเลขอะไรแล้วเดี๋ยวค่อยบอกกัน
อ๋อทางเมืองเหนือ
หลังวันที่1 เมษายนแล้วเราค่อยคุยกันว่าอยู่ที่ไหน
ค่ะค่ะ
ให้มันเข้าซะก่อนนะ
<laughs> ค่ะ คุณป้าเมืองเหนือ
แต่คิดว่ามันก็ไม่พลาดอ่ะ
ค่ะ เป็นไงมั่งทางนู้นอากาศเป็นไงคะ หนาวร้อนยังไงไหม
อากาศกลางคืนตอนเช้าเย็นสบายดีค่ะ แต่กลางวันก็จะร้อนนิดหน่อย
อ๋อร้อนเนาะอ๋ออยู่ทางนี้ร้อนมาก
ค่ะ
ร้อนสุดๆอากาศ
ร้อนสุดๆเลยเหรอ
ค่ะร้อนสุดๆเลยแถวทางเนี้ย ไม่มีลมไม่มีอะไรเลย แต่ตอน
ยังไม่เมษาเลย
ค่ะ ก็ยังว่า
ถ้าทางเหนือนี่หลังจากเที่ยงวันไปแล้วก็จะร้อนอยู่ประมาณสัก3-4 ชั่วโมง
ค่ะ อากาศดีเนาะ
หลังจาก6 โมงไปแล้วก็สบายสบายค่ะมีลมมีอะไร
ค่ะ ค่ะ แถวทางโน้นมันต้นไม้เยอะเนาะภูเขาเยอะมันก็เลยเย็นเนาะ
ค่ะต้นไม้เยอะภูเขาเยอะค่ะ
ค่ะ ก็ไปบ่อยอยู่เหมือนกันเคยไปอยู่
เคยมาแถวไหนมั่งคะจังหวัดไหนมั่งคะ
เคยเคยไปทุกจังหวัดเลยค่ะภาคเหนือ เมื่อไวๆนี้ก็ไปเชียงรายมา
อ๋อค่ะช่วงนี้เชียงรายเชียงใหม่กำลังโดนลูกเห็บถล่มนะ
ค่ะ อ๋อฝนตกพายุ
ถล่มหนักด้วยอ่ะถล่มหนักด้วย
ค่ะดูข่าวอยู่ ได้เป็นกระสอบเลย
ค่ะ ค่ะ
<laughs> ลูกเห็บเป็นกระสอบแล้วทั้งคืนไม่ละลายบอกโอ้โหสุดยอด <laughs>
<laughs> ก็เพิ่งจะหนักปีนี้แหละค่ะทุกปีมาก็ไม่หนักนะ
ค่ะ
ทุกปีมามันก็มีของมันทุกปีแต่ไม่หนักเท่าปีนี้อะค่ะ
ค่ะ เมื่อปีใหม่นี้ก็ได้ไปเที่ยวมาเหมือนกันไปเชียงรายมา
ค่ะ
โอ้ยนอนสบายเย็นสบายเนาะแถวนั้นอากาศมันดีอยู่แล้ว
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ แล้วยังไงคะแนวทางที่ว่านี่เป็น
ของ
เลขคำนวณหรือเลขอะไรคะ
เป็นเลขคำนวณค่ะเลขคำนวณ
อ๋อคำนวณ
คำนวณสองสูตรมาจับดินใส่กันค่ะ
อ๋อมีหลายสูตรเนาะ
เราคำนวณสูตรของ ร้อยมาลัยนี้เราก็ส่วนมากแล้วเราก็จะเอามาเป็นคู่ ส่วนมากเลขคำนวณเลขนับแต้มนี้เราก็จะเอามาเป็นเลขเด่น
อ๋อค่ะ ค่ะ
แต่เราก็จับคู่ใส่กันค่ะ
ค่ะ เขาเรียกว่าสูตรอะไรนะคะสูตรร้อยมาลัยเหรอคะ
ค่ะของเราใช้อยู่สองสูตรคือร้อยมาลัยกับนับแต้ม
เดี๋ยวนะคะเดี๋ยวขออนุญาตเขียนนิดนึงมีสองสูตรเนาะ
ค่ะ
มีสองสูตร มีร้อยมาลัยเนาะ
มาลัยคอยจับเป็นคู่วินนับแต้มคอยเป็นเลขเด่น
ค่ะ
เลขเด่นเลขวิ่งนะคะ
ร้อยมาลัยค่ะ สองสูตร จับเป็นเลขเด่นเนาะ
ค่ะ
ค่ะแล้ว พอจับเสร็จแล้วเป็นเด่นตัวไหนคะวันนี้
ของเราได้4 กับ 5ค่ะ
4กับ5เด่น4กับ5
เน้น5ค่ะ รอง4
ค่ะเน้นที่5ค่ะ รอง 4ค่ะ
รอง4 แล้วก็ คู่มาลัยนะของเราก็จะมี7 8 9
เขียนตามแนวนอนหรือแนวตั้งคะ
ยังไงก็ได้นะถ้าเรามาจับวินกัน
โอ้ คือ7 8 9นี้เป็นตั้งหลักเหรอคะ
ค่ะ
7 8 9ค่ะ แล้วจับคู่ยังไงคะ
ก็ จับคู่เลยนะคะ
ค่ะ
51 59
เดี๋ยวนะคะ51 59
71 81
7 1 8 1
ค่ะ แล้วก็7 8 1แล้วก็มา49
49อะไรอีกคะ
แค่นี้แหละค่ะ
อ๋อมีเลข1 2 3 4มี5คู่เองเหรอคะ
ค่ะ
มี5คู่ อันนี้5คู่นี้ต้องกลับไหมคะ
ก็ปกติเราก็จะบอกว่าไม่กลับนะแต่เราก็กลัวว่ามันจะ กลับแตกกันเนาะเอานิดหน่อยกลับนิดหน่อย
อ๋อคือตัวตรงนี้คือเน้นเนาะ
ค่ะ
กลับกันไว้อย่างนี้ใช่ไหมคะ
ค่ะกลับกันไว้นิดหน่อย
ค่ะอันนี้เป็นสูตรบนหรือล่างคะ
เน้นล่างเน้นหนักราคาล่างกันบนนะคะ
อ๋อตัวนี้คือเน้นที่ล่าง ค่ะกันบนเนาะ
ค่ะกันบนนิดหน่อย
ค่ะ ก็คือสูตรนี้เป็นสูตรล่าง
ก็พิเศษเอา3ตัวไปหางหนึ่งก็แล้วกันนะ
3ตัวโอ้มี3ตัวให้ด้วยเหรอคะ
มีหางเดียวค่ะก็แค่มาหางหนึ่งค่ะ
ค่ะ ค่ะ บน
ค่ะ
3ตัวบนมีเลขอะไรคะ
718ค่ะ
7 1 8
ค่ะ718
ค่ะ อัน3ตัวบนนี้ ความเป็นมาเป็นไงคะเนี่ยได้มายังไงคะ
ก็เราก็ คัดเอาจากในนั้นแหละค่ะ
อ๋อ
คัดเอามาจาก2ตัวเราในนั้นแหละแต่เราก็คัดให้มันมาเป็น3ตัวหางหนึ่ง
อ๋อค่ะ ไม่ใช่ฝันไม่ใช่อะไรเนาะเป็นตัวสูตรทั้งหมดเนาะ
ค่ะ ก็อยู่ในสูตรนั้นหมดเลยค่ะ
ค่ะ
49 59นี่เราก็คัดเอามาจากตรงนั้นแหละค่ะ
49กับ59นี้แล้วสองตัวเนี่ยเน้นตัวไหนคะคุณป้า
สองตัวนี่จะเน้นหนักตรง49 59ค่ะ
49 59เนาะ
ค่ะ
แล้วมีโค้งสุดท้ายไหมหรือ
โค้งสุดท้ายรอฝันนะคะ
อ๋อค่ะ
รอฝันดูเผื่อ เพิ่มอีกสักตัว
ค่ะ
ค่ะ
คือสูตรนี้
แล้วนี่ฝันแน่นมาก ดู FC พากันเฮลั่น
คะ
เฮลั่นในนี่เลยอ่ะ
<laughs>
วันที่แล้วฝันว่าอย่างนี้นะพูดถึงวันที่แล้วก่อนนะ
ค่ะค่ะอ่ะ
ฝันว่าไปอยู่ปากบ่อตัวฉันเองอะนะ
ค่ะ
แล้วมองลงไปในบ่อนั้นอะ บ่อมันเป็นลักษณะจะว่าสี่เหลี่ยมก็ไม่เชิงจะว่ากลมก็ไม่ใช่เป็นบ่อดินเนี่ยนะไม่ใช่บ่อปั้นนะ
ค่ะ ค่ะค่ะ ค่ะ
แล้วในนั้นมีงูอยู่ตัวหนึ่ง
อืม
หัวกับหางมันไม่เห็นแล้วค่ะมันอยู่ในลักษณะเหมือนมันกำลังจะโดดเล่นน้ำอ่ะเห็นแต่ลำตัวมัน
ค่ะ
ยังใหญ่เลยเสาบ้านเรานี่ยังไม่จะเล็กกว่ามันด้วย
ค่ะ ค่ะ
ดำเยี่ยมเลย
ค่ะ
ฉันก็เลยบอกกับ FC เขาทั้งหลายเพื่อนเพื่อนเพื่อนรอบข้างทั้งหลายว่า เลข7นะวิ่งไปเลยทั้งล่างทั้งบน แล้วเพื่อนเขาบอกถ้ามันไม่เข้าล่ะไม่เข้าฉันเลี้ยงขนมพวกเธอแบบนี้แล้วถ้าเข้าแล้วเธอจะว่ายังไงกับฉันฉันก็พูดหลอกเขาเนาะหยอกเขาเนาะ
<laughs>
เขาบอกถ้าเข้าให้ค่าขนมเหมือนกันเขาก็พูดอย่างนี้ใช่ไหม
ค่ะ ค่ะ
ถ้าไม่เข้าก็ให้ขนมเขาถ้าเข้าเขาจะให้ขนมฉันก็พูดกันอย่างนี้
ค่ะค่ะ
ก็เลยก็ต้องเป็นตลกหยอกกันนะคะ
ค่ะ
คนที่สุด คนวิ่งอ่ะเขามาบอกกับฉันว่า ดักวิ่งเงินล้านเขาบอกอะไรวะมันเข้าทั้งล่างทั้งบนเลยเขาบอก
อ๋อเลยเฮเลย
เพราะเขาวิ่งทั้งบนทั้งล่างไงฉันบอกเขาอ่ะ
ค่ะ ค่ะ
ฉันบอกว่าฉันเห็นเป็นงูนะงูนี่ฉันจะตีเป็นเลข7พญานาคก็ช่างงูก็ช่างแต่ที่เห็นอยู่ในบ่อน้ำเนี่ยแน่ๆเลยข้างล่างฉันมี7มัดเลยมัดไว้เลยว่าเลข7ต้องมาล่างแต่ก็กันบนไว้หน่อยนะฉันก็พูดแบบนี้หรือเปล่า
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
กันบนไว้หน่อยเผื่อมันพลาดตรงนี้เขาก็กันเงินจริงอะคุณแต่เขาเน้นราคาล่างข้างบนเขาก็ซื้อเบาๆ
ค่ะ ค่ะ
โอ้โหเขาพากันเอาหวยออกแล้วตบมือเดินเข้าบ้านฉันเดินเป็นแถวเลย
ค่ะเพราะว่ามันหวยตัวเดียวกันเนาะ
เขาบอกเขาเสียค่าขนม
ค่ะ ตกลงได้ค่าขนมเนาะ
ค่าได้ค่าขนมก็หยอกกันไว้ไงเขาบอกถ้าไม่เข้านะถ้าเลขวิ่งพูดถึงเลขวิ่งนะถ้าไม่เข้านี่ฉันจะให้ขนมเขา
<laughs> ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ถ้าเข้าแล้วเขาต้องมาให้ขนมฉันก็ว่าอย่างนี้ก็ได้ค่าขนมกัน
ค่ะ ค่ะ
นี่หัวเราะกันนี่ก็คือเราสนุกสนานกันในบรรดาแวดวงเพื่อนบ้านไง
ค่ะ
ก็วันนี้น่ะ
แล้ว ค่ะ
คือให้วิ่ง4 กับ 5นะมาตัวแต่ฉันให้ราคา5
ค่ะ ค่ะ
แต่ก็4ก็คือตัวรอง
เสียงพัดลมหรือเปล่าคะหรือเสียงอะไร ค่ะ เหมือนเสียงพัดลมแล้วมันค่ะ
เลขห้า
มันไม่ได้ยินเสียงค่ะ
อ๋อไม่ได้ยินเสียง
ค่ะ มันเป็นเสียงลมอ่ะ
ค่ะ
เนาะ
ค่ะมัน ก็เริ่มเปิดพัดลมแล้วค่ะหลังเที่ยงวันไปแล้วเริ่มเปิดพัดลมแล้วค่ะ
ค่ะ
จะให้ห้ากันเป็นตัวเด่นอ่ะคือเราจะจับคู่สวยๆไว้เลยก็คือ
ค่ะ
จับคู่สวยๆไว้เลยนะ
ค่ะ
ก็จะมี59 49 ค่ะคือคู่สวยๆของเราคือคู่เด่นเลย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แต่ก็71 78นี่18อะไรนี่ก็เราก็ไม่ทิ้งไง เราก็เป็นตัวสำรองก็จริงแต่ก็เขาก็มาได้
ค่ะ พูดถึงเลข5หางนี่มันถือว่าไม่เยอะเนาะ ถึงกลับก็ไม่เยอะเนาะ
ถ้าปกติมันจะมีแค่4หางอะแต่วันนี้เกิดนึกอยากจะให้3ตัวนะคะ
อ๋อ
เกิดนึกอยากจะให้718มาสักคู่นึงว่างั้นเผื่
ค่ะ ค่ะ
อว่ามันใช่
ค่ะ พิเศษ พิเศษ
พิเศษอะค่ะให้เขาตามไปให้เขาห้อยตามไปเผื่อว่าเขาใช่
ค่ะ ค่ะ ค่ะสาธุ
เพราะว่า
ขอให้มาอย่างนั้นเนาะ
ค่ะ
3ตัวนี่เวลาได้อะไรมันได้แบบสวยๆอะเนาะ
ค่ะ
ค่ะ
ไอ้บางตัวที่ว่ามันไม่สวยมันอาจจะมาได้ไอ้ตัวที่เราว่าไม่สวยบางทีมันอาจจะหลุดได้เพราะว่า
ค่ะ ค่ะ
ของมันไม่มีรากมีเง่าเนาะ
ค่ะ ค่ะ
มันมีเข้ามีหลุดเนาะ
ค่ะ มันก็เป็นเรื่องธรรมดา
ค่ะ
เป็นเรื่องธรรมชาติ ไม่มีใครหรอกที่บอกถูกทุกงวด
ค่ะ
อันนี้ก็ถือว่าสุดยอดแล้ว
ค่ะ แต่
7 งวดหลุดไปงวดหนึ่ง
15 นี่ก็ไม่ 15นี่ก็ไม่ธรรมดานะ
ค่ะ
15นี่ก็ไม่ธรรมดาหรอกก็คือพูดง่ายๆให้ที่ให้ไปนั่นน่ะใส่หมดทุกงวดเลยก็แล้วกันใส่หมดทั้งหมดเลยอย่า ทิ้งเขา
ค่ะ
ถ้าทิ้งเข้าไปแล้วจะเกิดมันมาขึ้นมาแล้วจะเสียดาย
ค่ะ
ค่ะ
แต่ก็คือเป็นสูตรล่างเนาะ คือเน้นที่ล่าง แต่กันบนไว้บางทีมันก็มาบนอย่างนี้ใช่ไหมคะคุณป้า
ใช่ค่ะใช่ค่ะเน้นราคาล่างกันบนไว้
อ๋อ ค่ะ ค่ะ
แต่ก็งวดนี้ไม่น่าพลาดนะ ว่าจะมาเพราะฝันดีอยู่ค่ะ
ค่ะ ค่ะ ขอให้ไม่พลาดเนาะ
ฝันดีค่ะฝันดีมาก
FC จะได้มีลืมตาอ้าปากได้ค่ะ
เอาไว้โค้งสุดท้ายโทรมาถามเลขฝันกันดูอีกครั้งหนึ่งก็แล้วกันนะ
ค่ะ ประมาณวันที่เท่าไหร่คะ
ใกล้ๆวันออก ใกล้ๆวันออกสักวันสองวัน
อ๋อค่ะ
ก่อนวันออกสักวันสองวัน
ค่ะ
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 ก่อนวันออกก่อนวันหวยออกสักวันสองวันก็ลองโทรมาถามป้าดูว่า
ค่ะ
ฝันหรือยังนะ
ค่ะ
ค่ะถ้าฝันอย่างงวดที่แล้วเนี่ยโอ้โหเฮกันลั่นเลย
ค่ะ
<laughs>
สุดยอดเนาะ
สุดยอดเลยเขาต้องเสียค่าขนมให้ฉันอ่ะ
ค่ะ ค่ะ
ฉันก็นึกว่าจะเตรียมค่าขนมไปแล้ววันนี้
งวดที่แล้วไม่ทันกันเนาะ
<laughs>
ไม่ได้
สนุกกันนะเนาะ
ติดต่อเนาะ ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ เดี๋ยวหนูขอสรุปเลขนิดนึงเนาะ
ค่ะ
ก็ของคุณป้าใจดีทางเมืองเหนือเนาะ
ค่ะ
เด่นไปที่5รอง4
ค่ะ
แล้วก็7 8 9
ค่ะ
อันนี้เป็นตั้งหลักเนาะ จับคู่ได้51
ค่ะ
59 71 81และ49เนาะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะแล้วก็มีพิเศษให้ด้วย ปกติจะไม่มีพิเศษเนาะคุณป้าว่า
ค่ะ
งวดนี้มีพิเศษ
ปกติก็นานๆครั้งค่ะ
ค่ะ งวดนี้มีพิเศษ
ก็มีอยู่แต่นานๆครั้ง
ค่ะ718
ค่ะ
เนาะ
ค่ะ
ถูกเนาะ
ค่ะถูกต้องค่ะ
แล้วก็เน้นไปที่49กับ59ใช่ไหมคะคุณป้า
ใช่ค่ะ
ค่ะ ก็ ขอขอบคุณคุณป้ามากๆเนาะที่มาแชร์ประสบการณ์ที่มาแชร์ ความรวยให้
ค่ะ
FC เนาะ
ค่ะ
FC จะได้ลืมตาอ้าปากเนาะช่วงปีใหม่ไทยเราเนาะ
ค่ะ ก็ขอให้ได้เงินกันไปเที่ยวสงกรานต์รดน้ำดำหัวผู้ใหญ่กันนะ
ค่ะ
ก็ขอให้ได้ขอให้ได้กันทุกคนทุกคนขอให้ร่ำให้รวยกันทุกคนได้ยังไงแล้วก็หลังวันที่หนึ่งก็ค่อยโทรมาคุยกันอีกทีหนึ่ง
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ก่อนหวยออกสักวันสองวันก็ลองโทรมาดูเลขฝันฝันหรือยังนะ
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะคุณป้า
โชคดีทุกคนนะโชคดีทุกคนนะ
จ้าสาธุค่ะ